วัตถุประสงค์การที่ฝากไข่นั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ ผู้หญิงเราเนี่ยมีหลักประกัน
เดือนละครั้งที่มีเมนเนี่ยมันก็ตกทีละฟองเนี่ยยังเหวี่ยงวีนได้ขนาดนั้นน่ะนี่มันตกพร้อมกันตั้งสิบกว่าฟองอะพร้อมๆกันน่ะมันก็คงจะสิบสี่เท่าอะค่ะ
จะสิบสี่เท่าค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเกดจะมารีวิวเรื่องเกี่ยวกับการฝากไข่นะคะเดี๋ยวเกดมาอธิบายสั้นๆนิดนึงก่อนว่าการฝากไข่คืออะไร จริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนนะคะจะมีไข่จำนวนจำกัดนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านถึงสองล้านฟองนะคะตอนแรกเกิดแล้วก็มันจะค่อยๆเสื่อมสลายลดลงไปเรื่อยๆนะคะพอถึงช่วงเวลาอายุอายุหนึ่งเนี่ยอยู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ย จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่แสน ฟองนะคะ แล้วก็พออยู่ที่ประมาณอายุสามสิบหกเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ฟองนะคะแล้วก็จนถึงวัยวัยหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่า menopause หรือหมดประจำเดือนพอดี นะคะดังนั้นเนี่ยด้วย ทาง biological นะคะหรือทางชีวภาพของร่างกายผู้หญิงเนี่ยความสามารถที่จะมีลูกเนี่ยมีลูกได้จนถึงอายุสี่สิบนะคะแต่ว่าคุณภาพของไข่นะคะที่ ที่มันสุกงอมมีคุณภาพที่ดีที่แข็งแรงนะคะก็จะอยู่ช่วงประมาณที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ปี มีงานวิจัยนะคะบอกว่า ผู้หญิงที่มีลูกอายุสามสิบเนี่ยสามสิบต้นๆเนี่ย ก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดแข็งแรงที่สุดทำให้ลูกเนี่ยแข็งแรงด้วย ดังนั้นเนี่ยคือการฝากไข่เนี่ยก็คือมันถึงมีความจำเป็นและสำคัญสำหรับคนที่อายุระดับหนึ่งแล้วก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ปีเพราะว่าหลังจาก สามสิบห้า ปีไปเนี่ย คือคุณภาพของไข่นะคะก็จะด้อยลง และ ตัวจำนวนฟองก็ลดลงด้วยดังนั้นเนี่ยที่เกดมาวันนี้เกดก็มาเพื่อลงทุนอนาคตตัวเองเรามาฝากไข่ไว้ก่อนเมื่อเราพร้อมเราก็สามารถที่จะ นำไข่ที่ตอนอายุเท่านี้ไม่เกินสามสิบห้าเนี่ยมา มาผสมเทียมแล้วก็ทำให้เราสามารถมีลูกได้แต่ก็อย่างไรก็ตาม ก็หมอก็แนะนำว่าต้องไม่เกินสี่สิบนะคะในการที่จะมีลูกนะคะ อันนี้คือทำไมถึงต้องฝากไข่นะคะต่อมานะคะ แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนฝากไข่เนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะกลุ่มแรกคือเป็นกลุ่มที่มีภาวะ โรคทางร่างกายที่เสี่ยงต่อการที่ทำให้ไข่ฝ่ออย่างเช่นเป็นมะเร็งแล้วจะต้องคีโมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ว่าไข่มีความเสี่ยง ดังนั้นเนี่ยฝากไข่ไว้ก่อนแล้วบำบัดตรงตัวเองหายจากการเป็นมะเร็ง ก็สามารถที่จะเอาไข่ที่แข็งแรงเนี่ยมามาทำให้เรามีลูกได้นะคะ หรือสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมไม่ว่าจะด้วยเรายังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือเรายังสนุกกับการทำงาน การเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่แหละ หรือไม่ว่าจะเป็นการหรือลงทุนอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะฝาก แต่อย่างไรก็ตาม การฝากไข่เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เกดอะค่ะเลือกมาฝากที่ Bangkok ไอ วี เอฟ ลาดพร้าวนะคะ เพราะว่าเหตุผลหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของโปรโมชั่นที่คุ้มค่านะคะ แล้วก็มีคุณหมอที่เก่งมากที่มี expert เราก็จากที่เกดรีวิวหลายๆที่เนี่ยก็ดูว่าที่เนี่ยเชื่อถือได้นะคะ เดี๋ยวเกดจะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรที่ทำให้เกดรีวิวแล้วถึงมาเลือกที่นี่นะคะ ก็เหตุผลนะคะที่เกดมาฝากไข่นะคะ เนื่องจากว่าเกดก็มองว่าเกดเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตตัวเอง ที่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้พร้อมนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เจอผู้ชายที่ใช่ด้วย ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเราลงทุนเพื่อตัวฉันเองในอนาคตว่าถึงเวลาเมื่อเราเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ เราก็ค่อยอ่ะมาใช้วิธีนี้ในการที่เพิ่มทำให้มีลูกที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ก็เลยมองว่าแต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างน้อยเนี่ยเกดก็อาจจะเอาไปบริจาคหรือไปสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆแทนก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วก็เลยมองว่ามันมีแต่กำไรและกำไรค่ะ ก็เกดนะคะ อยากมีทิปเล็กๆน้อยๆ แนะนำให้คุณผู้หญิงทุกคนที่ดูตรงนี้เนาะว่าเมื่อเราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนอายุแบบยี่สิบปลายๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสามสิบแบบใกล้ๆสามสิบห้าอย่างเงี้ยเกดแนะนำนะคะให้กินวิตามินบำรุงไข่ก่อนค่ะ ซึ่งมันมีขายในออนไลน์ทั่วๆไปเลย เรารู้ว่าเราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาตัวช่วยเพื่อทำให้ไข่สมบูรณ์ที่สุดพอเวลามาฝากไข่ก็สามารถได้ไข่คุณภาพดีๆ แล้วก็ได้ใบโตๆ แล้วก็ที่ใบที่กลมสวยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเก็บเพิ่มโอกาสในการที่จะมีลูกที่แข็งแรงในอนาคตข้างหน้าได้ค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอขอคำแนะนำด้วยนะคะในการที่จะฝากไข่อะไรเงี้ยค่ะมีอะไรเบื้องต้นที่หนูควรต้องทราบด้วยไหมคะ
อืม มีหลายสิ่งที่จะต้องทราบนะครับ ก็คือว่า เอ่อ ในปัจจุบันนี้นะครับ โปรแกรมการฝากไข่เนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่ง เอ่อ ผู้หญิงไทยในปัจจุบันเนี่ยเริ่มที่จะสนใจ
ค่ะ
มากขึ้นนะครับ
หนูก็คนหนึ่งเลยค่ะ
ทั้งเอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์การที่ฝากไข่นั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ ผู้หญิงเราเนี่ยมีหลักประกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อว่าเรามีอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ เรายังคงรักษาความสามารถเนี่ยในการที่จะมีบุตรได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่จะรักษาความสามารถในการที่จะมีบุตรในอนาคตตอนเราอายุมากเนี่ยเราก็จะต้องเก็บไข่ รักษาเขาเอาไว้ในขณะที่เราเนี่ยอายุยังน้อยหรือว่ายังอยู่ในช่วงอายุซึ่งไข่เนี่ยนะครับยังมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ยังมีปริมาณที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็คือเจตจำนงของการฟรีซไข่นั่นเองนะครับว่าการฟรีซไข่นั้นเนี่ยเราต้องการให้ผู้หญิงซึ่งอยู่ในช่วงวัยระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีเนี่ยนะครับที่ยังไม่แต่งงาน เอ่อที่ยัง ไม่มีความประสงค์ที่จะมีบุตรนะครับเนื่องด้วยยังมี
ค่ะ
เอ่อภารกิจที่จะต้อง กระทำให้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการสำรวจโลก การที่จะไขว่คว้าหาอนาคตที่ดีกว่าทางด้านการงานนะครับ
ค่ะ
หรือว่ายังไม่เจอคนที่ใช่นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ กระตุ้นไข่นะครับ เก็บไข่แล้วก็ฟรีซไข่เอาไว้จนกว่าเธอจะมีความพร้อมนะครับที่จะมีบุตรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อกลุ่มคนเนี่ยนะฮะที่เรากำหนดไว้ก็คือกลุ่มผู้หญิงซึ่งอายุระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีความประสงค์ที่จะมีบุตร ด้วยไข่ของตัวเองในอนาคต
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เอ่อ ข้อกำหนดเนี่ยนะครับทางกฎหมายเนี่ยนะครับสำหรับเรื่องของการฟรีซไข่เนี่ยก็คือว่า เอ่อไข่ที่เก็บรักษาไว้เนี่ยเมื่อนำมาใช้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะต้องนำมาใช้กับเชื้ออสุจิของสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น เพราะหมายความว่าเมื่อฟรีซไข่กับเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยเมื่อ มากลับมาหาเราแล้วก็ แสดงความประสงค์ที่จะใช้ไข่ที่ฟรีซเอาไว้นั้นเนี่ยก็จะต้องเอาทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับมาพร้อมกับ
อ๋อโอเคค่ะโอเคไม่งั้นก็คือไม่งั้นก็จะเป็นใครก็ได้นี่ก็อันตรายถูกไหมคะ
สามีด้วย นะครับ อืม เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดเรื่องอันตรายนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เรา มองว่ามันผิดกฎหมายเพราะว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดไว้อย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็จะต้องอธิบายให้เข้าใจก็คือว่าไข่ที่ฟรีซไว้เนี่ยไม่สามารถที่จะ export ไปต่างประเทศได้
ค่ะ
นะครับ เพราะอันนี้กฎหมายห้ามนะครับว่าการนำเข้าหรือส่งออกซึ่งไข่ เชื้ออสุจิหรือว่าตัวอ่อนนั้นเนี่ยถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งซึ่งใครที่มีความประสงค์ที่จะฟรีซไข่เอาไว้เนี่ยนะครับก็ควรจะรับทราบไว้ก่อน
บนหน้าจอนั่นคืออะไรนะพี่เกด
คือ ตัวมดลูกค่ะ อันนี้คือโพรงมดลูกนะคะ
อืม
อืม
คุณหมอบอกว่า คุณหมอบอกว่า มดลูกสุขภาพดีนะ
ใช่อ๋อดีอะค่ะดีค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจมันว่าดีไม่ดีกำลังตื่นเต้นอยู่
อื ม อืม
ค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
ฟองไข่
ฟองไข่อ๋อ
นับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีข้างขวาค่ะ มีหกใบ
อืมนี่ทั้งหมดหกใบ
ก็เมื่อกี้นะคะได้ check up กับคุณหมอแล้ว แล้วก็มีอัลตราซาวด์มาแล้ว มีแค่ แปด ฟองเองนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเช็ค test เลือดนะคะ เจาะเลือดเพื่อที่จะเตรียมพร้อมว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงต่อนะคะเดี๋ยวคุณหมอก็จะประเมินค่ะ อันนี้เดี๋ยวเช็คเลือดเพื่ออะไรนะคะ
อ่าเจาะเลือดเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนฟรีซไข่ค่ะก็คือดูหมู่เลือดแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแล้วก็ดูพวก lab infection ต่างๆอย่างพวกไวรัส
อืม
B ไวรัส C เอช ไอ วี แล้วก็ดูพวกอ่าฟังก์ชันการทำงานของรังไข่แล้วก็ฮอร์โมนแล้วก็วิตามินดี
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซีดเลย <laughs>
<laughs> เดี๋ยวนิดนึงแล้วเดี๋ยวตอนดึงเข็มออกอีกนิดนึงค่ะ
โอเค ค่ะ
ก็ฮอร์โมนที่ควบคุมการทำงานของรังไข่เนี่ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ
ค่ะ
นะครับ ส่วนวิตามินดีก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ค่ะคุณหมอ
แล้วก็มี ภูมิต้านทานต่อหัดเยอรมันแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนผลเลือดที่ตรวจเกี่ยวกับเรื่องโรคติดเชื้อต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติหมด รังไข่ข้างขวากับข้างซ้ายเนี่ยไม่มีซีสต์ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเพียงแต่ว่าจำนวนไข่ตั้งต้นในรอบนี้น้อยไปหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะให้
อ่าค่ะ
supplement ที่ทานเพื่อที่จะพยายามที่จะให้มีไข่ตั้งต้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะนัดหมายกันว่า
อืม
เดือนหน้านะครับวันที่สองของรอบประจำเดือนเราจะมาอัลตราซาวด์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอัลตราซาวด์เราพบว่าเช่นเราเห็นไข่ ข้างละ หกถึงเจ็ด ใบเราก็จะเริ่มกันนะครับ
ได้ค่ะคุณค่ะ
นะ
วันนี้ก็เสร็จของการประเมินพบแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งที่เกดต้องทำกลับไปเนี่ยในหนึ่งเดือนสำหรับรอบ ประจำเดือนรอบหน้าเนี่ยก็คือให้พักผ่อนให้เพียงพอทานวิตามินที่คุณหมอจัดเสริมไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่าไข่น้อยเกินไปนะเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็จะมาประเมินอีกรอบนึงว่าไข่เยอะเพียงพอแล้วอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มทำการเข้ากระบวนการกระตุ้นไข่ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะ ฮัลโหล หนึ่งเดือนต่อมาเร็วไหมคะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะคะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกดทำอะไรบ้างดูแลตัวเองยังไงก่อนที่จะมาเลือกโรงพยาบาลนี้เลือกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูในคลิปย่อยตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยตอนนี้เกดกำลังรอคุณหมออยู่ค่ะว่าเนี่ยคราวนี้เนี่ยไข่เพียงพอที่จะเริ่มกระบวนการได้ไหมในกระบวนการเนี่ยก็ต้องเริ่มจากที่อัลตราซาวด์ก่อนค่ะสำหรับรอบสองเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ถึงเจาะเลือดนะคะแล้วก็เริ่มกระบวนการเลยเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอกันว่า จะเป็นยังไง ลุย หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าหลังจากที่เราอัลตราซาวด์แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เราก็ตรวจเลือดนะครับ จากอัลตราซาวด์เนี่ยเราก็พบว่าคราวนี้มีไข่ข้างละประมาณเจ็ดใบ
เจ็ดใบ
ซึ่งเทียบกับคราวที่แล้วเนี่ยข้างขวามีหกข้างซ้ายมีสองแล้วก็บอกว่า ข้างซ้ายเนี่ยไข่มันหายไปเราให้เวลาฟื้นตัวหนึ่งรอบประจำเดือน ซึ่งก็ หลังจากทานยา supplement แล้วเนี่ยรอบนี้ก็ก็ดีเลย ก็มีข้างละเจ็ดใบเพราะฉะนั้นผล
ค่ะ ของข้างละเจ็ดใบนะคะ
ตรวจฮอร์โมนเนี่ยใช่ครับผลตรวจฮอร์โมนเพื่อยืนยันว่าเราพร้อมสำหรับการกระตุ้นไหม
ค่ะ
ผลก็ออกมาว่าฮอร์โมนปกติดีพร้อมสำหรับการกระตุ้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่ม ฉีดยากระตุ้นวันนี้เลย ซึ่งยาฉีดอันนี้ก็จะเป็นยาชนิดที่ มีฤทธิ์ อยู่หลายวัน เพราะฉะนั้นฉีดเข็มที่หนึ่งปุ๊บ ก็จะมียาเข็มที่สองในวันที่ห้าหลังจากนี้ แล้ววันที่หกเรามาเจอกัน เพื่ออัลตราซาวด์ดูว่าหลังจากฉีดยาไปแล้วเนี่ย ร่างกายตอบสนองเนี่ยนะครับรังไข่ตอบสนองต่อการกระตุ้นเนี่ยโดยไข่โตจากสิบสี่ใบเนี่ยโตหมดไหม ขนาดเท่าไหร่ต้องกระตุ้นต่อหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือฉีดยาวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมียาฉีดวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาพบกันที่วันที่ยี่สิบสามซึ่งก็เป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ
ค่ะ
นะ อ่าเรียบร้อยครับโอเค จบแล้วครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ของคุณ Wanthip วันนี้คุณหมอมีให้ฉีดยาให้ไข่โตเข็มหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ฉีดแล้วจะอยู่ได้ประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงหก วัน แล้วก็ค่อยนัดมาอีกทีวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสามฉีดยาไข่ตกอ่าไข่โตเข็มหนึ่งแล้วก็วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง มีรับกลับไปด้วยเข็มหนึ่งเป็นยาป้องกันไข่ตก
ค่ะ
โอเค ลองฉีดเองไหมคะวันนี้ลองดูไหมหรือว่าให้ฉีดให้ดูก่อน
เอาเลยเหรอคะ ฉีดให้ดูก่อนได้ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะฉีดที่ชั้นใต้ผิวหนังหน้าท้องนะคะ จะเป็นด้านล่างตรงนี้เช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็ฉีด
อ่า ค่ะ
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสอง ที่รับกลับบ้านไปก็ฉีดหน้าท้องด้านล่างเหมือนกัน เราเลือกข้างไหนก็ได้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ปกติไม่เป็นคนไม่กลัวเข็มนะคะแต่ว่า
<laughs> โอเค
พอทำเองก็ไม่คุ้นเคย
อันนี้เราก็จะเช็ดแอลกอฮอล์ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือถอดปลอกออกได้เลย
ค่ะ
แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราฉีดเองเราก็เราก็บีบเนื้อขึ้น
อืมเข็ม
อันนี้เข็มเล็กนิดเดียว
อ๋อโอเคค่ะ
บีบเนื้อขึ้นเยอะๆ แล้วก็จิ้มลงไปนะคะ แล้วก็เอามือที่บีบเนื้อมาฟิกตรงโคนไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆกดลง
อ๋อ ไม่เจ็บนะคะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะเจ็บ
ค่ะ อันนี้เราก็ค่อยๆกดลงจนมันกดไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้มันจะเก็บหัวเข็มให้พร้อมเลย
อืมค่ะ
โอเคแต่ตัวที่เรารับกลับบ้านไปจะเป็นไซริงอีกแบบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสะดวกมานี่ก็มาได้ใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ได้ค่ะ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อย
อ่ะเสร็จแล้วได้กลับบ้านแล้ว
<laughs> ฉีดอีกทีวันที่ ยี่สิบสอง ตัวนี้นะคะป้องกันไข่ตก
โอเค
มันจะเป็นเข็มแบบนี้
ค่ะ
จะเป็นเข็มที่มียาอยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีหัวเข็มอยู่ด้วย
ค่ะ
เวลาเราจะฉีดเราก็แค่ดึงออก
ค่ะโอเค
ดึงตรงๆแบบนี้ มันจะเป็นหัวเข็มแบบนี้
ค่ะ
อย่างนี้ โอเค ฉีดเองได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือเอาไปก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็มาโอเคได้ค่ะ
ทำใจก่อนเนี่ยว่ากันค่ะ
ฉีดเวลาประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าก่อน ก่อนสองทุ่มก็ได้ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
โอเค อันนี้ยาแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ระหว่างเดินทางเดี๋ยวแช่น้ำแข็งไปให้
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เรียบร้อย
โอเคค่ะ หลังจากที่ผ่านไปด้วยดี นึกว่าวันนี้จะไม่ได้ฝากแล้ว ในที่สุดก็ได้โดสแรกสักทีนะคะ ก็ในช่วงนี้ก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้อะค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่อารมณ์เนี่ยมันแบบเหมือนแบบเรากระตุ้นฮอร์โมนอะเนาะ ปกติเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยแค่เดือนละครั้งที่มีเมนเนี่ยมันก็ตกทีละฟองเนี่ยยังเหวี่ยงวีนได้ขนาดนั้นน่ะ นี่มันตกพร้อมกันตั้งสิบกว่าฟองอะพร้อมๆกันน่ะ มันก็คงจะสิบสี่เท่าอะค่ะ
จะสิบสี่เท่าค่ะ
นึกไม่ออกเลยว่า ตอนนี้ก็ฉีดไปแล้ว ตอนนี้ยังโอเคอยู่ค่ะ มีโรคบ่นบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย แต่ก็ยังยังเหมือนยังหัวเราะกับน้องสาวได้อยู่ก็ยังโอเคอะไรเงี้ย โอเค ก็วันเดี๋ยวอีกวันหนึ่งเจอกันค่ะ ฮัลโหล ผ่านมาแล้ว สี่ วันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่าอาการให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ หลังจากที่ฉีดกระตุ้นไก่ไปครั้งแรกก็สำหรับเกดเองอ่ะ ไม่ได้มีอารมณ์ทางด้านมูดสวิงอะไรเหมือนคนอื่นนะ แต่ว่าจะอึดอัดที่ท้องมาก แล้วก็จะรู้สึกมีวิงเวียนศีรษะ รู้สึกแบบเหมือนแบบมึนๆหัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี แน่ๆคืออืดท้องมากแบบถึงขั้นว่าแบบกินอะไรไม่ค่อยลงเท่าไหร่แล้วก็หมอบอกว่าห้ามดื่มน้ำเยอะอะไรเงี้ยก็เลยดื่มน้ำไปนิดเดียวนะคะประมาณไม่เกินลิตรหนึ่งต่อวันไม่เกินลิตรลิตรหนึ่งลิตรครึ่งนี่แหละประมาณนี้ค่ะแล้ววันนี้นะคุณหมอก็คือนี่คือเข็มที่สองที่ให้ไปฉีดที่บ้านเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเข็มที่ฉีดเพื่อการไข่ตกนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือนี่คือเข็มยานะคะโอการูแทนนะคะ ศูนย์จุดสองห้า เห็นไหมนะคะของโรงพยาบาลอื่นใช้อะไรอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะเพราะไม่ได้เป็นตัวแทนขายยาแค่เอาให้ดูเฉยว่าได้ใช้อะไรแค่นั้นนะคะโอเคเดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าฉีดยังไงโอเคก็วันนี้นะคะถือว่าวันเป็นวันที่สามแล้วค่ะไม่นับวันแรกที่ต้องกลับไปดูแลตัวเองนะคะก็วันแรกก็คือได้รับกระตุ้นไข่นะคะตรวจเลือดอัลตราซาวด์เมื่อวานนี้ก็คือฉีดกันไข่ตกนะคะที่บ้านที่ทำเองแล้ววันนี้เนี่ยก็คือกำลังตรวจเลือดนะคะกำลังรอผลเลือดแล้วก็เดี๋ยวจะอัลตราซาวด์ว่าคุณภาพของไข่เป็นยังไงบ้างโตขึ้นเพียงพอหรือยังพร้อมที่จะเก็บไข่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยตามที่หมอตามให้ follow up นะคะก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็วันนี้เป็นวันที่หกของการกระตุ้นไข่นะครับ แล้วก็เราก็มาทำอัลตราซาวด์กัน เราก็พบว่ารังไข่ข้างขวาเนี่ยมีไข่ประมาณสักสิบใบนะครับ แต่ว่าก็มีขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็คือมีขนาดใหญ่กลางแล้วก็เล็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่รังไข่ข้างซ้ายเนี่ยเราเห็นไข่เนี่ยนับได้ทั้งหมดเนี่ยก็มีเก้าใบนะครับ ก็เหมือนกันก็คือมีใหญ่กลางแล้วก็เล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยไข่ขนาดใหญ่แล้วก็กลางจะเป็นขนาดที่เราตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บมา
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบใบด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเราได้
ค่ะ
สิบ ใบก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะฉีดยาอีกหนึ่งวันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อสรุปว่าเราจะเก็บไข่กันวันไหน
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอขอถามนิดนึงค่ะว่าขนาดใหญ่นี่คือกี่มิลขนาดกลางสิบหก
ครับ ครับ ก็ ที่เราดูเนี่ยนะครับก็คือ เอ่อ เป็นภาพของถุงไข่ ไม่ได้เป็นตัวไข่นะครับถุงไข่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวถุงไข่เราจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยวันนี้สำหรับใบที่ใหญ่คือ สิบห้าถึงสิบหก มิลลิเมตร แต่เป้าหมายของเราก็คือว่าเราจะได้ขนาดคือ สิบแปด มิลลิเมตร ถือว่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพรุ่งนี้น่าจะมีจำนวนซึ่งมีขนาดตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบแปด มิลลิเมตรเนี่ยนะครับประมาณสัก
ค่ะ
สิบ ใบ เราก็จะโอเคละ เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ได้เนี่ยเราก็อาจจะเก็บไข่เป็นวันพุธนะครับแทนที่เป็นวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ได้ ได้ค่ะแล้วขนาดกลางประมาณกี่มิลนะคะคุณหมอ
ค่ะ ครับ ก็ขนาดกลางก็คือ สิบสองถึงสิบสาม
อ่าโอเค
นะครับขนาดเล็กก็คือประมาณ สิบ มิล อันนั้นคือขนาดเล็ก
อ่าโอเค
นะครับ
ได้ค่ะ
ซึ่งถ้าถ้าเป็นขนาดเล็กก็อาจจะสุกไม่ทัน ทำให้เราไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
ใช้ประโยชน์จากเขาได้
อืมแต่จริงๆตอนที่ผ่านมาอืดท้องมากเลยนะคะ
นะครับ
เหมือนแบบมันทานอะไรมากไม่ค่อยได้ด้วย
อืม ก็ เป็นผลจากการที่ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากการที่มีไข่เติบโต ก็ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยจะมีภาวะอุ้มน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเอ่ออาการเหมือนกับเอ่อตัวบวมนะครับ เพราะว่าเวลาดื่มน้ำเข้าไปมันจะเอ่อสะสมในร่างกาย เราถึงแนะนำให้ดื่มน้ำน้อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาการเอ่ออาการที่เกิดจากเอ่อลำไส้ที่ทำงานเนี่ยไม่เป็นปกติเนี่ยก็อาจจะมีอาการเหมือนกับท้องอืดได้นะครับ
อืม ค่ะ
มันอาจจะทานยาขับลมร่วมด้วยได้ หรือน้ำขิงก็ได้นะครับ
อ๋อ โอเค
โอเคครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณหมอให้ฉีดยากระตุ้นให้ไข่โตตัวหนึ่งแล้วก็ป้องกันไข่ตกตัวหนึ่งนะคะ ตัวให้ไข่โตจะเป็นปากกานะคะ
ฮอที่ผิวหนังก่อนค่ะ
อ๋อ เช็ดแอลกอฮอล์ที่ผิวหนังก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออยากให้ลองทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ค่ะ
อันนี้เราก็เช็ดแอลกอฮอล์
ค่ะ
โอเค แล้วก็เอามือด้านที่ถนัดจับตัวปากกาขึ้นมาค่ะ โอเคแล้วอีกมือหนึ่งดึงปลอกเข็มออกเลย
ค่ะ
ดึงตรงนี้ตรงนี้
อ๋อโอเค
ระวังมือนะคะแล้วก็เอามือข้างโน้นบีบเนื้อขึ้นมา
ระวังนะคะ
อย่าให้โดนตรงตรงที่เราเช็ดแอลกอฮอล์นะคะ
อ่า
จำไม่ได้แล้วเช็ดตรงไหน
โอเค <laughs> ไม่เป็นไรตรงนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปักลงไปจนสุดนะคะ
ปักไปเลยค่ะ
ฟืบลงไปเลยนะคะ ถ้าคาไว้มันจะเจ็บนาน โอเค
โอเค
แล้วเอามือที่บีบเนื้อมา fix ตรงโคนไว้
ตรงโคนไว้ค่ะ
ใช่ แล้วเอานิ้วโป้งกดลงหรือนิ้วชี้ก็ได้
กดลงเลยปื๊ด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 ไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็นับหนึ่งสองสามดึงออก
ืม
เอามือนี้ออกนะคะ เดี๋ยวมันจิ้มมือตัวเอง โอเค
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค อันนี้ก็เช็ดอีกที ระวังนะคะ โอเค อีกตัวหนึ่งป้องกันไข่ตกนะคะ เป็นตัวที่เคยฉีดอยู่แล้ว อันนี้
อ๋อ โอเค ค่ะ
อันนี้เราก็เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ เพื่อมา follow up ถ้าถ้าพรุ่งนี้ใหญ่โตมากเพียงพอก็เก็บเร็วขึ้นตอนแรกจะเก็บวันพฤหัสนี่ก็เก็บเป็นวันพุธนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะ
เขาไม่ชัด อืมดูชัดกว่า ตอนนี้เรามาตรวจติดตามหลังจากที่เมื่อวานเราฉีดยาเพิ่มเติมไปนะครับ
ค่ะคุณหมอ
ก็สรุปแล้วก็คือว่าถุงไข่ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นตามที่เราคาดการเอาไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีไข่ที่เรา เอ่อคิดว่าใช้ได้เนี่ย ประมาณสิบใบ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ตรงกับที่เราเรา
ดู
ตั้งใจเอาไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมีการฉีดยาเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็จะมีการฉีดยาเพื่อให้ไข่พร้อมที่จะเก็บ ในวันพุธตอนห้าโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตอนตีห้าครึ่ง จะมียาให้ฉีดนะครับ เอ่อ อยู่นะครับ ซึ่งเราเรียกเป็น dual trigger เพราะฉะนั้นยานี้เนี่ยจะฉีดเพื่อที่จะ ให้ไข่ที่สุกเนี่ยพร้อมที่จะถูกเก็บในวันพุธห้าโมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับงั้นก็เป็นอันเรียบร้อย นะครับ
แล้วข้างซ้ายมีกี่ใบ
เอ่อ
กี่ใบที่พร้อมเก็บอะคะ
ข้างซ้ายมีประมาณหก
แยกข้างเนี่ย
ถึงเจ็ดนะฮะ
หกใบ
ครับ ส่วนข้างขวาก็จะมีสักสี่ใบ
สี่ใบ
อืม
แต่ที่เหลือเนี่ยนะครับ หมายความว่าเราก็จะเก็บออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไข่ซึ่งเก็บออกมาด้วยนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นไข่ซึ่งกำลังจะสุก เราก็จะรอจนกระทั่งเขาสุก แล้วก็จะฟรีซ เพราะเราก็จะได้เพิ่มเติมเพียงแต่ว่าเราคาดหมายว่าอย่างน้อยเราจะได้สักสิบใบ ถ้าได้เกินกว่านั้นก็ถือว่าเป็นโบนัส
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ
เป็นวันที่มาฝากไข่นะคะ ก็ถึงวันละ ให้อดน้ำอดอาหาร แปด ชั่วโมงนะคะ ห้ามแต่งหน้า ใส่เครื่องประดับทาเล็บนะคะ ก็แล้วก็ไม่ใส่คอนแทคเลนส์ซึ่งตัวเองปกติไม่ได้ใส่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ process ของการผ่าตัดนะคะ เป็นการผ่าตัดเล็กค่ะ ขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกัน ก็คือ ประมาณว่า ให้ คือเป็นการบล็อกหลังนะคะ ดมยาสลบ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะ คุณหมอก็จะดูดไข่จากช่องคลอดออกมาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าฟังแล้วดูน่ากลัวนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแป๊บเดียวแล้วก็ผู้ที่ผู้ที่รับการผ่าตัดเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรปลอดภัยทุกคนค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันหลังจากผ่าตัดเสร็จนะคะ โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ผ่านไปด้วยประสบความสำเร็จอย่างด้วยดี คือฉีดยาสลบปุ๊บตื่นมาอีกทีนึงคือเสร็จแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีอาการที่หน่วงหน่วงท้องนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนสงสัย เอ๊ะ นี่ได้ฝากไข่แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือหมอก็บอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด สิบสาม ใบนะคะ ก็คือด้านขวา เก้า ด้านซ้าย สี่ ค่ะ ทั้งหมด สิบสาม ใบ เดี๋ยววันศุกร์นี้คุณหมอนัด follow up อีกรอบหนึ่ง แล้วยังไงเดี๋ยวอัปเดตไปเนาะ วันนี้ขอไปนอนก่อน บ๊ายบาย โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ของการเดินทางการฟรีซไข่นะคะ วันนี้เกดก็มาฟังผลค่ะ ว่าคุณหมอว่ายังไงบ้างหลังจากที่วันนั้นได้ผ่าตัดเล็กไปนะคะ ในการฟรีซไข่นะคะ ก็สำหรับเกดนะคะ ก็มองว่าการฝากไข่คือการลงทุนเพื่ออนาคตตัวเอง เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยคือแก่ขึ้นทุกวัน ความสามารถในการมีลูกก็ลดลง การที่ฟรีซไข่เนี่ยเราก็ไว้เป็น backup ไว้ในอนาคต เมื่อเราเจอคนที่ใช่หรือเราพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะด้วยฐานะการงานอะไรอย่างเงี้ย เราพร้อมที่จะมีลูกเนี่ย นี่คืออีก choice หนึ่งที่จะสามารถทำให้เรามีลูก แล้วลูกของเราเกิดมาอย่างแข็งแรง ลองคิดดูสิคะว่าสมมติเราอยากมีลูกประมาณสัก สี่สิบห้า อย่างเงี้ย แล้วประจำเดือนใกล้หมด แล้วก็ไข่ก็ไม่แข็งแรงอย่างเงี้ย โอกาสที่จะแท้งหรือไม่มีลูก หรือจะลูกเกิดออกมาเป็นดาวน์ซินโดรมก็ค่อนข้างสูงไปด้วยค่ะ อันเนี้ยสำหรับเกดคือมันคือการลงทุนชนิดหนึ่งที่สำหรับสาวๆในยุคนี้ที่ยังไม่ได้รีบแต่งงานเนี่ยหรือยังไม่พร้อมแม้ว่าอายุอานามจะได้แล้วก็ตาม อันเนี้ยเป็น ช้อยส์ ที่ดีมากๆอันหนึ่งแนะนำเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย